ครูเล็ก เผยกองถ่ายระดับฮอลลีวูดชม ลิซ่า มีวินัยการทำงานมาก ต้องระวังโรคซึมเศร้า เปิดใจ ครูเล็กภัทราวดี ศิลปินแห่งชาติผู้คร่ำหวอดในวงการมาอย่างยาวนานในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ซึ่งล่าสุดได้รับบทบาทสำคัญใน The White Lotus ซีซั่นสามมาเผยความลับเบื้องลึกถึงประสบการณ์การ ทำงานในกองถ่ายระดับฮอลลีวูดพร้อมเล่าถึงความประทับใจในการร่วมงานกับศิลปินชื่อดังอย่าง ลิซ่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นพลังงานใหม่ๆในชีวิตที่ไม่ได้สัมผัสหรือไม่เคยเจอมาก่อนเลยคืออะไร หนึ่งปีที่ผ่านมามันก็คือ White Lotus ตั้งปีเลยตั้งกุมภาพันธ์จนสิ้นปีจนมาถึงปีนี้กุมภาพันธ์อีกเหมือนกัน ก็ต้องไปเดิน red carpet ซึ่งไม่เคยเดินเลยนะในชีวิตนี้ ใครให้ไปเดินเราจะปฏิเสธเพราะไม่กล้าเขิน ไม่รู้จะไปเดินทำไมเพราะเราชอบไปไหนแบบหลบๆคือเมืองไทยเขาก็เดินกันแบบหนึ่ง แต่ แอล เอ เนี้ยสนุกมากเป็นยังไงการเดินพรมแดงของที่ แอล เอ คือที่เราเห็นที่เมืองไทยคนอื่นเขาเดิน เราดูในทีวีก็เดินแล้วก็โบกมือแล้วก็ขึ้นไปบนเวทีให้สัมภาษณ์ แต่ที่ แอล เอ พอลงจากรถปั๊บจะไม่มีประชาชนอื่นมีแต่นักข่าวเป็นร้อยแล้วเขาก็ตะโกนเรียกเล็กภัทราวดีซึ่งเราตกใจมากเลย เพราะว่าที่นั่น do you know me แล้วพอเราก็เดินไปก็ถ่ายรูปแล้วก็เรียกสัมภาษณ์แล้วทุก station ทุกนักข่าวเขาเรียกสัมภาษณ์หมดเลยนะ คือมันเยอะมากจนเหงือกแห้งคือยิ้มจนหุบไม่ลงแล้ว เขาก็ถามคนละสองคำถามเท่านั้น แต่ว่ามันมันหลาย station มาแล้ว เขาก็มีลูกเล่นในการถามเราก็ต้องพยายามคิดหาคำตอบที่มันไม่ซ้ำซากกันจนมึน จนมีความรู้สึกสมองมันหยุดทำงานไป ที่มันแตกต่างก็คือเขาให้เดินพรมแดงแล้วสัมภาษณ์ เราได้คุยกับนักข่าวเราได้รู้ว่าเขาอยากรู้อะไร แต่ที่นี่มันเดินเฉยๆเราก็เลยไม่รู้จะเดินทำไม แต่ตรงนั้นมันอบอุ่นมากเลยแล้วมันรู้สึกสนุกมันไม่ใช่บ้านเมืองเราแต่มันกลับกลายเป็นสนุกสนุกเพราะได้เจอเขา ทุกคนทำการบ้านมาหมด ใช่ใช่เขาทำการบ้านค่ะ คือคำถามมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นเห็นความฉลาดของนักข่าว เห็นอะไรมันได้เรียนรู้อะไรตรงนั้น แต่ถ้าเดินเฉยๆแล้วโบกมือตลกอาจสำหรับฉัน สิ่งที่ดารานักแสดงฮอลลีวูดทั้งหมดที่มา เวลาทักทายเขาพูดอะไรกับครูเล็ก คือเราไปแรกๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปในฐานะ legend อะไร คือฉันเรียบเรียบง่ายๆ แต่ว่าฉันอยากได้ความรู้จากเขา ฉันก็จะเข้าไป hello นั่งกินข้าวด้วยคนได้ไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าจะไปรีดความรู้จากคนนั้นคนนี้ ฉันก็ต้องการเท่านั้น ก็ไปไปเขาก็ welcome แล้วบางทีเขาก็เชิญกินข้าวอีกนะ บางทีก็ออกไปกินด้วยกัน บางทีก็บอกดินเนอร์กับฉันไหมอะไรงี้ คือเขา friendly มากนะ เวลาที่เข้าไปในบทโดยเฉพาะตอนถ่ายทำตัวละครสำคัญสำคัญที่มันจะมี conflict หรือมีอะไรที่มันจะต้องใช้อารมณ์พอสมควร เบื้องหลังก็จะหลีกเลี่ยงใช่ใช่คือเราเห็นความเป็น professional ของคนเหล่านี้เวลาเล่นหนังเขาเป็นตัวละครตรงนั้นหกเดือนเขาเป็นตรงนั้นเลยนะใน character ละครคือคนไหนเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเราเห็นความเป็นมืออาชีพเห็นความจริงจังกับการทำงานของเขาซึ่งของเราจะจริงจังเฉพาะเวลาเราเล่นบางทีเล่นก็ยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน character นั้นจริงๆจากการอยู่ในกองถ่ายฮอลลีวูดได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมีอะไรบ้างคือการเป็นมืออาชีพมันไม่ใช่แค่เราเล่นดีหรือเราตั้งใจเล่นคุณต้องเป็นมืออาชีพตั้งแต่คุณตื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเป็นตัวละครตัวนั้นแม้กระทั่งนั่งคุยกันก็ยังเป็นตัวละครตัวนั้นมันไม่หลุดคือเขาก็ไม่ได้เสแสร้งนะแต่จะเก็บ character ของเขา มีอะไรอีกที่ได้เรียนรู้จากการอยู่ในกองถ่ายระดับโลก เรื่องวินัยและทุกคนเท่าเทียมกันตอนที่เขาเรียกไป cast ได้มีโอกาสติดตามดูซีรีส์นี้มาก่อนไหมไม่ได้ดูค่ะอาจจะต้องเล่าความลับอันหนึ่งที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังคือไม่ได้ดูเลยแล้วก็ไม่เล่นจนวันนั้นเขาก็ยกกองมาถ่ายครูคุยอะไรอยู่ที่บ้านที่หัวหินนะพอเขาเชิญมาออดิชั่นครูก็ไม่มาจนตอนนั้นเขาเสร็จแล้วก็บอกว่าคุณไม่ขอเชิญพบ หลังจากที่เขาไปถ่ายบ้านครูที่หัวหินครูก็มาที่จะมาเจอผู้กำกับฮอลลีวูดสักนิดหนึ่งถ่ายรูปอะไรทำเก๋แล้วก็จะมาบอกคุณไหมว่า I'm sorry ฉันไม่เล่นแล้วก็เจอวูดดี้ที่ห้องรอแล้ววูดดี้ก็พูดจนกระทั่งครูมีความรู้สึกฉันคงต้องเล่นเพราะถ้าวูดดี้เชื่อในสิ่งใน White Lotus ขนาดนี้มันต้องใช่อะเธอรู้ไหมว่าฉันเล่นเพราะเธอเขาต้องขอบคุณวูดดี้เลยนะวันนี้ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีได้เล่น White Lotus รู้สึกยังไงบ้างครูเล็กมันได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้ความรู้มาเล่าให้เด็กๆฟังเวลาเจอเด็กก็มีเรื่องเล่าเยอะขึ้นนะแล้วก็มาทำงานตอนนี้ก็เรากำลังทำซีรีส์ของเราเองครูก็ใช้ discipline หรือใช้วิธีการของไม้ที่เขากำกับหรือกล้องหรืออะไรอย่างนี้ที่เราเห็นที่ไปแอบเรียกความรู้มากับการทำงานของเราก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างกว่าเก่าเยอะมากวันที่ได้เจอมุกลิซ่าเป็นครั้งแรกที่เจอน้องใช่ไหมใช่ที่สมุยวันนั้นคือวันแรกแล้วก็เจอวูดดี้ด้วยที่งานดินเนอร์ เป็นยังไงบ้างเราก็ฮัลโหลแล้วเธอก็กระโดดเข้ามาถ่ายรูปเอาหน้ามาซบเรามีความสุขว้าวเธอมีวิธีการเข้าหาจริงๆเราก็คุยกันนั่งเยื้องๆกันเขาก็คุยกับฝรั่งสังคมเขาโอเคเลยนะแล้วอีกวันหนึ่งเราไปเจอกันที่ห้องอาหารเช้าเธอก็จะมาคุกเข่าข้างๆครูแล้วก็จับเข่าแล้วบอกครูขาขาหนูจะต้องรำหนูรำอะไรดีฉันก็ตกใจแล้วก็บอกลิซ่านั่งเก้าอี้ก็ได้นะ เขาก็ยังคุกเข่าคุยอยู่เราก็บอกรำโนราสิรำโน้นรำนี่เขาก็ค่ะค่ะแล้วเธอฟังแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ถามว่าหนูจะทำอะไรคะหนูจะรำอัปสราเพราะว่าหนึ่งต้องแต่งตัวสวยสองหนูพอจะรำได้เพราะว่ามันซ้อมแค่ สองถึงสาม วันเธอก็ให้เหตุผลเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจว่าแนะนำอะไรที่เธอไม่ได้รำเลยเพราะอย่างโนรามันจะยากไงเธอบอกเหตุผลน่ารักมากเราเป็นผู้ใหญ่ผ่านโลกมาเยอะจะรู้เลยนะว่านี่คือฉลาดมากในการเป็นมนุษย์เธอถึงได้ไปถึงไหนๆตอนที่ลิซ่าโรยตัวไม่รู้ครูได้เห็นหรือยังที่ออสการ์ร้องเพลงของ Live and Let Die เป็นคนที่ตั้งใจสุดๆแล้วก็ได้สิ่งที่ตัวเองทุ่มเต็มที่ แต่วินัยก็สูงมากนะ ตอนที่เราเดินพรมแดงกันในประเทศไทย เธอใส่รองเท้าสั้นสูง สี่ถึงห้า นิ้วแล้วก็กระโปรงยาว สาม กิโลแล้วเราไปยืนเรียงแถวกันอยู่หลังเวทีของโรงหนังเพื่อที่จะเดินแถวเข้าไป ลิซ่าเธอลงนั่งกับพื้นแล้วบอกว่า หนูไม่ไหวแล้วเพราะส้นสูงมันสูงมากหนูไม่ชินกับส้นสูงนี้ แล้วเธอก็ลงนั่งกับพื้นเลยนะ เราบอกไหวไหมลูกไหวค่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอนั่งกับพื้นก่อน แล้วเราก็คุยกันเรื่องชีวิตของเธอ บอกว่านี่หนูไม่ได้นอนพักเลยหนูทรหดมากหนูสู้ตาย เราก็บอกดีลูกเด็กๆสมัยครูก็สู้ตายอย่างนี้แต่ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะครูก็สู้ตายแบบนี้แล้ววันหนึ่งมันปึ้งคือมันไปเลย เป็นซึมเศร้าไปเลยในพริบตา เพราะว่ามันไม่ได้พักมันไม่ได้มนุษย์ต้องพัก เพราะเราคิดว่าเราเจ๋งทำได้แต่วันหนึ่งมันฟิวขาดเฉยๆเลย ซึมเศร้าที่เจอเป็นยังไงครับ น้ำตาไหลทั้งวันกำกับละครอยู่น้ำตาก็ไหลควบคุมไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เศร้าอะไรทำงานได้ปกติแต่น้ำตาไหล แล้วก็กินอะไรไม่ค่อยได้กลับบ้านขับรถแต่ว่าไม่ถึงบ้านไปโผล่พัทยาแล้วก็ไม่รู้ว่ามาทำไม เหมือนกับสมองมันเบลอปีหนึ่งแล้วก็ไปหาหมอที่จำได้หมอบอกว่าให้กินเยอะๆนอนเยอะๆ เพราะที่เราเป็นโรคแบบนี้เพราะว่าเรากินน้อย ร่างกายอาหารไม่พอร่างกายอ่อนแอจิตก็จะอ่อนแล้วนอนน้อยคิดเครียดร่างกายมันรับไม่ไหว จิตมันไปแต่ร่างกายไม่ไหวก็เลยต้านกัน